สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ราคาไม่แพงมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ราคา ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนี่มีผานหน้ากับผานหลังให้นะ ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับ ตัวนี้มีผานหลังให้หนึ่งพวงครับผานหลังอยู่ หน้านี้ครับ ครับ สภาพสวยๆอย่างนี้ก็ไป ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจโทรมาคุยนะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ที่มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันนะครับ ท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา หนึ่งหมื่น บาทครับ รถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะ มีผานหน้าผานหลังทะเบียนพร้อมสตาร์ทลองขับดูครับ ครับติดนิ่มครับ หน้าไว้ครับไปเลย ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ รถประมาณปี ห้าสี่ ครับคันนี้ครับ สภาพสวยๆแบบนี้ก็ราคาไม่แพงครับ ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรก มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับ เดินหน้ามา เอ๊คลิปนี้แค่นั้นก่อนนะครับ สวัสดีครับ